ศิริราชเองอะค่ะเราพบว่ามีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการหาเส้นเลือดยากการจำเป็นต้องได้รับสารน้ำที่มีความเข้มข้นสูงหรือการที่จะต้องโดนเจาะเลือดบ่อยๆคนไข้ส่วนใหญ่อะรู้สึกทรมานหรือรู้สึกไม่สบายกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถจะมีอะไรที่จะยกระดับการดูแลคนไข้ให้คนไข้ได้รับความสบายมากขึ้นได้รับบริการที่ดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่ภาควิชาและโรงพยาบาลศิริราชอยากจะก้าวไปสู่จุดนั้นค่ะ
ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเส้นเลือด การใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนปลายเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะมีการติดเชื้อหลอดเลือดมีการอักเสบ เราก็เลยมานั่งคุยกันแล้วว่าเราจะพัฒนาแนวทางการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้อย่างไร ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติสุภธรรมวิทย์นะครับ เป็นรองหัวหน้าภาควิชาของภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ในทีมของภาควิชาวิสัญญีของเราเองเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกัน แล้วก็สืบค้นว่าจะมีวิธีอะไรเพื่อที่จะพัฒนาการรักษาหรือว่าการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่เราพบว่ามีสายสวนประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า PICC Line ซึ่งเป็นสายสวนที่สามารถใส่จากหลอดเลือดส่วนปลาย แล้วปลายของเขาเนี่ยก็จะไปอยู่ในหลอดเลือดดำส่วนกลางได้ สามารถใช้สารละลายที่มีความเข้มข้นสูงๆได้ สามารถให้ยาฆ่าเชื้อที่อาจจะทำให้เกิดหลอดเลือดอักเสบได้ รวมไปถึงยังสามารถใช้ดูดเลือดในผู้ป่วยที่ต้องมีการดูดเลือดเพื่อส่งตรวจบ่อยๆได้ ทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องรับความเจ็บปวดหรือทรมานจากการที่ต้องถูกเจาะเลือดบ่อยๆ เราได้เริ่มต้นนำร่องในกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องมาห้องผ่าตัด เพราะว่าในกระบวนการใส่เนี่ยเราต้องมีกระบวนการปราศจากเชื้อต่างๆนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ของห้องผ่าตัด ก็เริ่มมีการถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์จากอาจารย์วิสัญญีแพทย์ที่เคยมีประสบการณ์ในการใช้สายนี้ก่อน สู่วิสัญญีแพทย์ที่เป็นกลุ่มเล็กๆ หลังจากที่เราได้เริ่มต้นใส่ในผู้ป่วยกลุ่มแรกๆเหล่านี้ไปนะครับ ก็พบว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ ทั้งจากตัวผู้ป่วยเองที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องทุกข์ทรมานจากการที่ต้องถูกเจาะเลือดบ่อยๆ นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยกลุ่มพยาบาลที่อยู่หน้างานมีเสียงตอบรับที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นหน้าด่านที่จะต้องคอยเจาะเลือดผู้ป่วย ก็ทำให้เขามีการทำงานที่สะดวกมากยิ่งขึ้น
ในเรื่องของประโยชน์ของ PICC Line เนี่ยประโยชน์อันดับแรกเลยคือกับผู้ป่วยค่ะ แต่ในส่วนของพยาบาลเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการลดภาระงานในการที่จะต้องไปเสียเวลาในการเปิดเส้นหายาก รวมถึงการเจาะเลือดที่บ่อยครั้ง แต่ถ้ามี PICC Line เนี่ยเราสามารถให้สารน้ำเลือดก็สามารถให้ทางเส้นนี้ได้เลยค่ะ คนไข้ก็จะลดการบาดเจ็บช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษา
หลังจากนั้นเราก็เริ่มขยายไปในกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่สามารถมาห้องผ่าตัดได้ เช่นกลุ่มผู้ป่วย ICU กลุ่มผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ เราก็สามารถไปใส่สายให้กับเขาที่บริเวณข้างเตียงได้เช่นเดียวกัน เมื่อกลุ่มผู้ป่วยขยายวงกว้างขึ้น ทีมวิสัญญีของเราเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะให้บริการผู้ป่วยอย่างทันท่วงที เราก็เลยได้พยายามชักชวนแพทย์กลุ่มอื่นๆที่เป็นสหสาขาที่มีความเชี่ยวชาญในการใส่สายสวนหลอดเลือดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรังสีแพทย์ร่วมรักษา กุมารแพทย์ที่อาจจะใส่สายอยู่แล้วในเด็ก รวมไปถึงศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเช่นเดียวกันนะครับ ได้เชิญมาร่วมประชุมเพื่อที่จะวางแผนขยายงานบริการการใส่สาย PICC Line ที่เราเรียกว่า ALiST นะครับ ก็คือเป็น Anesthesia Line Service Team เราได้เชิญแพทย์ที่เชี่ยวชาญมาร่วมทีมร่วมกันนะครับ และมีการแชร์องค์ความรู้วิธีการใส่สายเพื่อปรับให้เป็นในแนวทางเดียวกัน ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นคือการส่งขอปรึกษาการใส่สาย กระบวนการใส่สายในการทำหัตถการ รวมไปถึงกระบวนการหลังใส่สายแล้ว เพื่อที่จะให้การดูแลให้สายนี้สามารถใช้ได้จนกระทั่งหมดข้อบ่งชี้ ทุกคนก็จะมีความรู้อยู่ในระดับเดียวกัน และมีแนวทางการดูแลไปในแนวทางเดียวกัน นอกเหนือจากการพัฒนาทีมแล้วเนี่ยครับ อีกหนึ่งปัญหาที่เราพบก็คือการใส่สายให้ตรงตำแหน่งอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะให้ใช้สายนั้นเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะครับ ในอดีตหลังจากที่เราใส่สายเสร็จไปแล้ว เราจะต้องส่งผู้ป่วยไปทำการเอ็กซเรย์นะครับ ถึงจะสามารถยืนยันได้ว่าตำแหน่งปลายสายถูกต้องเหมาะสม ถ้าไม่ถูกเราอาจจะต้องนำผู้ป่วยกลับมาที่ห้องผ่าตัด เพื่อที่จะแก้ไขตำแหน่งสายนั้นนะครับ ทางทีมของเราก็เลยมีการพัฒนานวัตกรรมที่เรียกว่า PY นะครับ ซึ่งอันนี้สามารถยืนยันตำแหน่งที่เหมาะสมได้โดยการใช้คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งมีอยู่แล้วในห้องผ่าตัด ข้อดีของนวัตกรรม PY ก็ยังช่วยลดโอกาสความผิดพลาดของตำแหน่งปลายสายที่ไม่ถูกต้อง จนทำให้ผู้ป่วยต้องกลับมาแก้ไขปลายสายนั้นอีกนะครับ ในกระบวนการทำงานของทีม ALiST เรานะครับ นอกเหนือจากที่เรารับผู้ป่วยมาทำการใส่สายแล้ว เมื่อใส่สายเสร็จ เรายังมีกระบวนการที่จะติดตามผู้ป่วยนะครับ เราต้องการจะติดตามเรื่องของโอกาสในการติดเชื้อ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใส่สาย รวมไปถึงความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติงานหน้างาน รวมไปถึงผู้ป่วยด้วยเช่นเดียวกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะคะ คือการเก็บข้อมูลของผู้ป่วยเข้าฐานข้อมูล ซึ่งในการเก็บข้อมูลเหล่านี้ก็จะทำให้บุคลากรเองมีข้อมูลในการติดตามผู้ป่วย จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาทีมและพัฒนาการดูแลผู้ป่วยในอนาคตต่อไปค่ะ
จากความสำเร็จของทีมเราสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลศิริราช เราก็ได้มีการต่อยอดออกไปสู่โรงพยาบาลอื่นๆนะครับทั้งในระดับกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงโรงพยาบาลต่างจังหวัดในประเทศไทยของเรา เพื่อให้เขาเกิดความรู้ความชำนาญ และสามารถสร้างทีมเหล่านี้ดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลของเขาเองได้ นอกเหนือไปจากนี้ทางทีมของเรามีแผนที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ในระดับภูมิภาคนะครับเรามีการจัดเวิร์กช็อปเพื่อที่จะเผยแพร่วิธีการใส่สายรวมถึงเทคนิค รวมไปถึงนวัตกรรมที่เราคิดค้นเอง เพื่อที่จะเผยแพร่ในระดับภูมิภาคอาเซียน สิ่งที่เราทำเนี่ยจะไม่สามารถสำเร็จหรือว่าเห็นเป็นรูปธรรมได้เลย ถ้าปราศจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ซึ่งความร่วมมือของทุกฝ่ายเนี่ยนอกเหนือไปจากทีมวิสัญญีแพทย์ วิสัญญีพยาบาล กุมารแพทย์ รังสีแพทย์ร่วมรักษา ศัลยแพทย์ ยังรวมไปถึงฝ่ายการพยาบาลที่ต้องดูแลหน้างานทั้งหมด ไปจนถึงตัวผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยเอง รางวัลที่ได้อาจจะไม่ใช่เป็นตัวเงิน หรือไม่ใช่เป็นโล่รางวัลที่เราได้รับจากการพัฒนาคุณภาพของการทำงานของเรา แต่เป็นความอิ่มใจครับ เป็นความปลื้มที่เราก็เป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่ได้พัฒนาการดูแลผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยลดความทุกข์ทรมานจากการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้ครับ